สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Simple Plane สวัสดีสองวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox Map อะไรวะ Twisted ลืมละ โอเค ก็ เนื่องจากว่าอันนี้เป็น อี พี แรกเราก็ยังไม่ไม่ลงรายละเอียดอะไรเยอะเอา กดเดินไม่ไป โอ้ยตาย เราจะยังไม่ลงรายละเอียดแบบลงรีวิวอะไรประมาณนั้นนะ เรายังไม่ทำอะไรนะอันนั้นดีกว่า ซึ่ง มันมีคันนี้ Twister Timmer หรือว่า Tornado Railer นะ บางทีชอบบั๊กนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้กับอันนี้ดูว่าดูซิจะบั๊กไหม โอเค เปิดตรงนี้ไว้ โอเค ปุ่ม กดออโต้ นี่เรียบร้อยหยุดเสร็จแล้ว กดกลับปุ่ม มาดูว่ารถรถรถ รถล้านรถหน้าร้อยรถหน้าร้อยรถหน้าร้อย เซิร์ฟนี้ดีหรือเปล่า เออ น่าจะกลางๆมั้ง เออเดี๋ยว เลื่อนเลื่อนมามาก่อนโอเค ขับไปนะครับขับไป เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะขับไปไหนแต่ว่าเราต้องขับไปก่อน ขับไปให้มีจุดหมายตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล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 ยนี่นี่นี่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว กระตุกนิดนึงขออภัย พอดีโทรศัพท์ไม่แรงขนาดนั้นแล้วก็ยังจะสรรหาอะไรแบบนี้ <laughs> มึงก็ไม่เข้าใจตัวเองก็ได้ โทรศัพท์ยิ่งไม่ค่อยแรงยังหาจะสรรหาเล่นอีก สรรหาเชื่ออะไรไม่รู้เนี่ย มันกระตุกอยู่เหมือนกัน มันกระตุกเลยแต่มันไม่กระตุกขนาดนั้นนะ แต่มันปิดไอ้เฮียนี่ไม่ได้เลยเนี่ยไอ้เนี่ยปิดไอ้นี่ไม่ได้ ไม่งั้นมันไม่เห็นไอ้ cursor เมาส์ ถ้าไม่เห็นมองยากเลยว่าผมจะกดอะไร โอเค เราก็ขับไปเรื่อยนะ เนี่ยเปิดไฟเดี๋ยวเปิดไฟเยอะเนี่ยเปิดไฟทำไมไม่รู้ <laughs> เปิดไปก่อน โอเค เฮ็ด เราแบบดูซิ่งเลยดูซิ่งกันเยอะเลย ซิ่งรถซิ่ง เอกเบรกโอ้ยชน ชนเฉยอ่ะเออ เราลองกดเป็น Vice City จะได้ดูได้ง่าย อ้าว เฮ้ยมันมันไม่เปลี่ยนให้อ่ะเอ้ย อะไรเนี่ย อันนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนรถกันดีกว่า เอ่อรถ อุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลก อุ้ยทุกคน วันนี้เราจะใช้รอบหนึ่งกันดีกว่า เพื่อเปิดเป็น อี พี แรก <laughs> มานี่เราใช้ตัวสองพันเก้าเลยเนี่ยมา โอเค น่าจะไป อี พี แรกเราก็เล่นเรื่อยๆไปกัน เล่นแบบมั่วซั่วๆไป เพราะว่านี่คือ อี พี แรก มันคือ อี พี แรกของ Twisted ก็เหมือนคาร์ดิเลอร์ที่เราทำตอนนั้นก็คือ อี พี แรกเราก็ไม่ได้ลงอะไรนะ ก็ไม่ไม่เชิงรีวิวด้วย เออ <coughs> มันไม่เชิงรีวิวด้วย มีสิทธิ์ที่จะมันจะเกิดได้ อุ้ย คือมาไงนะเฮ้ย ไป แม่แม่แจ้งเตือนช่องใครไม่รู้โอ้โอ้อะไรอีกแล้ว เฮ้ยนี่มันคดีเรืออัปเดตนี่วะ ซี่ โหดเลยนะครับ ถามว่าผมจะถ่ายอัปเดตไหมเออถ้าอัปเดตมันน่าสนใจเดี๋ยวผมลองถ่ายดูก็ได้นะ แต่จะมีคนดูไหมอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ตอนนี้ก็ต้องขับหาอายุก่อน มันจะเจอตอนไหนก่อน ตอนนี้ ถ้าจะไม่ถ้าจะไม่ผิดคันนี้มีแค่แอร์แบ็กปะ มีอะไรวะ บัตเบิลอะไรเนี่ย กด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 ไป ไม่รู้คืออะไร มันน่าจะเป็นอะไรของตัวเรื่องแหละผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เปิดไฟตรงนี้ได้ไหมเนี่ย เปิดไฟตรงข้างบน ไม่รู้ว่าเปิดได้หรือเปล่า เฮ้ยก็ว่าทำไมคันนี้วิ่งได้น้อยจังวิ่งได้ร้อยห้า ต้องจัดท่าใหม่หน่อยหน่อยนึง เรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้มัน deploy ยังไงนะ อันนี้เป็นการสอนสำหรับคนที่เพิ่งเล่นด้วยนะสำหรับบนคีย์บอร์ดนะ อ่ากดอัตโนมัติก็คือ deployment system ก็คือกดอัตโนมัติกด B นี่กด B นะ นี่เรียบร้อยมันก็จะเสร็จแล้วโอ้โอ้โอ้ มันไม่ใช่ยึดไอ้รอบหนึ่งอ่ะมันโดดเตี้ยซะมากกว่า เหมือนพวก tornado attack เอาไปไปดับเครื่องอย่างเงี้ยโอ้ เวลาจะกดเลือกยึดก็กดเหมือนเดิมนะ โอเคเดี๋ยวผมว่าผมต้องหาอะไรมาอะไรอะไรมาลองอ่ะผมผมต้องผมต้องนั่งเล่น <laughs> ผมนอนเล่นไม่ได้ <sighs> มันปวด โอเคตอนนี้จัด อันนี้ใหม่ละ เขาเรียกว่าตัวคอม ไม่ใช่ตัวคอมหรอก จัดไป เอา นี่ ทำไมไม่ขาดแบบคนเออ <laughs> ปุ่มรวนมันเนี่ยไม่ใช่ปุ่มรวนละเกมอะเกมเป็นอะไร เกมเป็นอะไรไม่รู้จู่ๆก็ไม่ติด อันนี้ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะสำหรับใครที่ซื้อคีย์บอร์ดที่ต่อกับมือถือมาอุ้ยโอเคมาละมาละ อะไรอย่างที่พูดไป มันไม่ต้องตั้งค่าอะไร แค่เชื่อมต่อแล้วก็เล่นได้เลย เพราะว่าอันนี้ก็เอาเวอร์ชันเก่าเหมือนกัน สำหรับใครที่ใช้เวอร์ชันเก่านะเวอร์ชันใหม่ไม่แน่ใจว่าจะต่อได้เหมือนเดิมป่ะ ขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆ อุ้ย สูงไกลเกินมองไม่เห็น ไม่ไม่ใช่มองไม่เห็นมันไกลเกิน ถ่ายตอนนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาหน้าอะไรไม่ได้มีอะไรซึ่งเราก็ถ่ายๆไป ขับต่อไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไอคีย์บอร์ดตัวนี้ไปหาเองนะ มันมีอยู่ตาม เอ่อ เอ่อตามเพจนี่แหละ ตาม TikTok ก็มี หาดูก็ได้นะ อุ้ยอุ้ยค้างค้างได้เลย กดไม่ไปด้วย เออโอเค นี่ถ้ามันค้างเกินมันก็มันก็ไม่เจอนะ ตรงนี้กัน เฮ้ยเปิดเปิดไว้ก็ได้จะจะได้รู้ว่ามัน อันนี้เสร็จยัง โอเค เอ่อพายุมันอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า เฮ้ย มีพายุเกิดข้างหน้าเรา เหมือนจะนะ อ่าอะไรอะไรเนี่ย ผมเพิ่งกดว่าอะไรเนี่ยเอ้ย ปรับกราฟิกสูงๆหน่อย ปรับสูงๆหน่อยปรับสูงๆหน่อยเลื่อนไม่ได้เลื่อนไม่ได้เลื่อนไม่ได้โอเค อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เก้าขีดเลย นี่เห็นไหมทุกคนข้างหน้าพายุ tornado tornado ตัวจริง เห็นไหม tornado เอ่อซูมซูมซูม อันนั้นมันซูมเข้าตัวรถ นู่นเห็นไหม นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ นู่นน่ะ เดี๋ยวผมดักลูกเดียวแล้วก็เดี๋ยวปิดคลิปแล้วเพราะว่า ยังไงอะไอ้เครื่องนี้ถ่ายนานถ่ายนานไม่ได้นะแต่ว่าเล่นคีย์บอร์ดนานได้อยู่แหละแต่ว่าถ่ายนานไม่ได้ part แรก part แรกนะ part แรก part แรกของ Twisted แล้วก็เล่นไปเรื่อย part สอง part เนี่ยเราเล่นไปเรื่อย ซึ่งจอจอมันเล็กผมผมต้องลิงดูนิดนึงนะ จอมันเล็กบอกกับ cursor มามันดำมันมองไม่ค่อยเห็นด้วย ผมไม่ได้เหยียดใครนะแต่ว่ามันมันมืดอะมันมองไม่ค่อยเห็นนะ มันไม่ใช่สีขาว ไม่ได้มีเจตนาจะล้อใครนะ อุ้ย อุ้ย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  จอดตรงนี้เลยเนี่ยจอดตรงนี้ จอดตรงนี้ดีกว่า โอเค deployments เอ้ยกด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 สิ เออ โอเค เออ เดี๋ยว เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมหายไปไหน ผมหาย ผมหายแฮะเว้ย ผมหาย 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 ผมมายังกดกระโดดอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ผมไม่มา ผมไม่มา ขึ้นรถก่อน ขึ้นรถก่อน ขึ้นรถ ผมไม่มา ผมไม่มาทุกคนผมไม่มา เออ เดี๋ยว โอเค อุ้ยเฉียดเฉียดเฉียดนั่นเนี่ยเฉียดเฉียด เดี๋ยว รบกวนตัดต่อ ไอซูมตรงไอที่วัดลมด้วย อุ้ยไม่โดนแน่เลย ไม่โดนจริงด้วย คอยไหม เฮ้ย ไม่โดน มันไม่โดนเนี่ย โอ้ย อุ้ยเราพลาดเลย เราพลาดพายุลูกใหญ่เลย โอ้ยตอนนี้มันดีเลยมากเลย กดเจก่อน มันดีเลย เดี๋ยวเราจะพุ่งเข้าไปพายุเลยนะ พายุอยู่ตรงหน้าเราเนะ ซูมซูมซูมอุ้ย เออ เราแข่งกับ tornado นะว่าเราจะใครใครจะเร็วกว่า ใกล้เกินใกล้เกิน โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆข้างหน้าสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย